ชื่อมนัสนันอินตานะคะ อายุ 50 ปีนะคะ พี่ทำหน้าอกยกกระชับไปแล้ว 3 เดือนค่ะ ก่อนทำนะคะ หน้าอกหย่อนคล้อยเยอะเพราะว่าเรามีบุตรนะคะ เราให้นม หน้าตาเราก็ยังเด็กอยู่แต่ว่านมเราอาจจะเป็นแบบคุณทวดไปเลย เกิดขึ้นมาประมาณ 20 กว่าปี คือมันไม่ทำให้เราไม่มั่นใจนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ สวยขึ้นค่ะ มั่นใจขึ้นเยอะค่ะ ตอนนี้ก็แฮปปี้มากค่ะ ความมั่นใจเรา เต็มร้อย ตอนนี้การแต่งตัวออกข้างนอกเราก็ไม่กลัวอะไรแล้ว อยากให้ชวนเพื่อนทุกคนนะคะ ที่อยากจะสวยเหมือนนิดนะคะ ก็มานี่เลยค่ะ ที่เลอลักษณ์ได้เลยนะคะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์เลยค่ะ